สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะผัดฉาอยู่ที่ Mitsubishi Motor นะคะ และตอนนี้นะคะอยู่กับคุณยอดชาย ซื่อวัฒนากุลค่ะ ผู้อำนวยการใหญ่สำนักสื่อสารการตลาด บริษัท Mitsubishi Motor ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยหล่อมากเลยอะอยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกใจสั่นมากๆเลยขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะคะ
ครับผม
พี่ตังนั่นเองค่ะ
ครับผมได้เลยครับ
ขอตังหน่อยได้ไหมคะ
เอ่อพอดีกระเป๋าตังค์ไม่ได้เอามา
เอาไม่ได้เอากระเป๋าตังมานะคะ <laughs> ต้องบอกว่ามาที่บูธนี้ค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะ ผัดฉาอยากจะถามเลยสำหรับปีนี้ค่ะ แคมเปญพิเศษที่จะมอบให้ลูกค้าในสิ้นปีแบบนี้ พี่ตังมีอะไรจัดให้ลูกค้าบ้างคะ
ครับผม เราก็มี offer พิเศษเลยครับ เป็นเรียกว่าพิเศษที่สุดแห่งปีเลยนะครับ
ค่ะ
ชื่อว่า Mega Deal นะครับ จัด เต็มส่งท้ายปี
Mega Deal โอ้โห
ครับผม
และต้องบอกว่าส่งท้ายปีขนาดนี้ รุ่นที่นำมาโชว์ที่เป็นไฮไลท์ภายในงานของเรามีอะไรบ้างคะ
ครับผมก็เป็น Mitsubishi Xpander HEV นะครับก็
ค่ะ
สอง คันที่อยู่ข้างหลังเรา
ที่อยู่ด้านหลังเราอ่า
นะครับ ซึ่งเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีเอ่อ Full Hybrid
ค่ะ
นะครับเอ่อ gen ล่าสุดของ Mitsubishi Motors นะครับ
ว้าว ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน ไม่เพียงเท่านั้นครับ คือไม่ใช่แค่เป็นรถเอ่อ
ค่ะ
Hybrid เท่านั้นนะครับ แต่ว่า Mitsubishi Xpander HEV เนี่ยจะมอบประสบการณ์นะครับที่เรียกว่าเอ่อพิเศษมากๆนะครับ
ค่ะ
เราเรียกว่า Mitsubishi Emotion นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการผสานการเอ่อด้วยด้วย สาม เทคโนโลยีสุดยอดของเรานะครับ
ค่ะ
เริ่มจากตัวเอ่อระบบ Full Hybrid System ที่บอกนะครับ
อา
ซึ่งให้อัตราเร่งที่ดีนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
อื มค่ะ
นะครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับเอ่อทำเรามี เซเว่น Drive Mode นะครับให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้ถึง
ค่ะ
เจ็ด รูปแบบ
ว้าว
นะครับของสภาพถนนและการขับขี่ที่แตกต่างกันนะครับ
ค่ะ อืม
และเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ด้วยระบบควบคุมสมดุลในขณะเข้าโค้ง Active Yaw Control หรือ
ค่ะ โอ้โฮ
เอ วายซี นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีจากสนามแข่งเลย
ว้าว
นะครับซึ่งช่วยลดอาการท้ายปัดนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดสมมติว่าคุณผัชชาขับไปในช่วงแบบบนทางด่วนเนี้ย
อา ค่ะ
ฝนตกเข้าโค้งพร้อมลื่นทันทีพร้อมที่จะแบบว่าท้ายปัดทันที
ถนนลื่นพร้อมลื่น
แต่พอมี
ค่ะ
เอ วาย ซี เนี่ยเขาจะช่วยจับ
อื
แล้วมันจะตัดกำลังนะครับ โดยทำงานกับพวกระบบเบรก
ม
เอ บี เอส ทั้งหลายทั้งปวงโดยอัตโนมัตินะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ท้ายมันไม่บานออกไปนะครับ
อารมณ์แบบรถแข่งเลย
ใช่ ก็จะเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของประสบการณ์ Mitsubishi Emotion ที่ผมหมายถึงซึ่งรวมอยู่ใน
โอ้โฮ
Mitsubishi Xpander HEV ของเรานะครับ ซึ่งก็เลยเป็นไฮไลท์ของเราในงานในวันนี้ครับ
โอ้โฮ สำหรับท่านไหนที่อยากจะได้แคมเปญดีๆนะคะ ส่งท้ายปีแบบนี้นะคะ ต้องมาที่บูธ Mitsubishi Motors ค่ะ และต้องบอกว่าปีนี้นะคะ ต้องบอกว่าบูธของเขาเนี่ยจัดออกมาได้แบบรูปแบบพิเศษ แล้วก็ดูแปลกตามากๆ ด้านหลังของเราอะไรคะพี่ตัง
อ่า อันนั้นเป็นอุโมงค์ Emotion นะครับ
อุ๊ย อยากเข้าไปดูมาก
ไปไปดูกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปดูในอุโมงค์กันค่ะ
ที่เมื่อกี้ผมบอกน้องผัดฉาไป
อา
ว่ามี เจ็ด โหมดนะครับ
เจ็ด โหมดด้วยกันค่ะ
เจ็ด รูปแบบนะครับ อ่ะ มา ตอนนี้ อ่ะเมื่อกี้เพิ่งผ่านเราไปเป็น normal นะครับ
นี่อุ๊ย อา ตรงนี้เป็น normal normal นะคะ
ตอนนี้เราเข้า wet mode แล้ว นะครับตอนนี้ตอนนี้ เนี่ยเป็นรอบรอบรอบสื่อมวลชนเขาก็เลยจำกัดเรื่องการใช้เสียงเพราะจริงๆในนี้เนี่ยเราจะมี
Wet mode ค่ะ อ๋อ
ambient sound ด้วย
มีเสียงด้วยโอ้สมจริง
มีเสียงแล้วก็มี sound effect เพื่อให้รู้ว่าเหมือนจะแบบว่าได้แบบบุ้ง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 หน่อย
ว้าว อ๋อสมจริงมาก
คือจะเป็นน้ำนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นเสียงว่ามันเวลารถวิ่งอยู่บนถนนลาดยาง
ค่ะ อ่า
นะครับ จะได้ยินเสียงแบบว่าเหมือนเสียงเสียงเสียงรถเสียงลมที่ผ่านนะครับก็จะมี
ค่ะ
movement อ่านี้เราเริ่มเข้าตรงส่วนของลูกรังหรือ gravel mode ละ
โอ้ลูกรังแล้ว อันนี้คือลูกรังโห
นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นหนึ่งในเจ็ด seven drive mode ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ใน Mitsubishi Xpander HEV นะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวถัดไปเป็นโคลนอีกนะครับ
มีโคลนด้วย
เราก็จะมีความแบบมันจะมีเสียงแบบจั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 บละมีเสียงโคลนด้วยนะครับ
นี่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  อ่าเวลาเราขับขี่ไปในโคลน มันก็จะหนึบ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 หน่อย
และ
ปกติเวลาเราขับในโคลนนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง
นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ตรงนี้ผมก็เลยว่ามันเออเป็นจุดที่น่ารักดีนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดผู้มาร่วมงานที่
ค่ะ มาถ่ายรูป
งาน Motor Motor Expo ใช่เราได้ถ่ายรูปมาเล่นกัน
อ่าทำคอนเทนต์ได้นะคะอุ้ยตรงนี้แบบดีมากเลย
ขึ้นถึงเพดานเลยฮะเห็นไหมฮะก็แบบว่า รอบตัวเลย
อารมณ์เหมือนเราไปดูอุโมงค์ปลา
อ่าใช่ใช่
อะไรประมาณนั้นนะแต่ตรงนี้เข้ามาแบบพิเศษสุด
นี่ฮะก็
อันนี้อะไรคะ
เล่นได้เลย อันนี้เป็น Charge Mode
เป็นพื้น ถนนอ่าเป็น charge mode
นะครับ ก็คือถ้าเรากดปุ่มนี้ปั๊บเนี่ยก็คือเครื่องยนต์จะติดตลอดเวลา
ค่ะ
เพื่อในการขับเคลื่อนล้อ
อ่า
ในขณะเดียวกันจะชาร์จแบตไปที่แบตเตอรี่ด้วย
ค่ะ
เอาไว้ใช้ตอนไหนอ่ะต้องถามพี่ตามไว้ใช้ตอนไหนคะ
ว้าว ใช้ตอนไหนคะ
อย่างเช่นอ่ะผมจะไปรับลูกที่โรงเรียน
อ่ะ
ก่อนถึงผมกดชาร์จก่อนเลย
เพราะว่าจอดนาน
พอไปถึงที่โรงเรียนปั๊บผมจอดรอลูกโดยผม
ค่ะ
เปิดเครื่องไว้ได้ โดยเครื่องยนต์มันจะไม่ติด
อ่า
ผมก็เปิดแอร์รอลูกในรถได้เป็นต้น
เพราะว่าเวลารอลูกเนี่ยมันนานมากเออ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราเราไม่สนับสนุนนะฮะการที่ไปสตาร์ทเครื่องนะครับในอยู่ในที่จอดรถนะครับไปจอดในโรงเรียนนี่มันมันไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ่าจริงด้วย ใช่ใช่ค่ะเพราะว่ามลพิษอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายอุ๊ย
ถูกต้องนี่ก็เลยเป็นข้อดีนะครับของไฮบริด
โหมดนี้ก็จะช่วยเพื่อ save รักษาทรัพยากรธรรมชาติของเรา
ถูกต้องถูกต้อง
เอาไว้ให้คงอยู่ชั่วรุ่นลูกรุ่นหลานเราเลยนะคะ โอ้โหดีมากๆเลย อุโมงค์ตรงนี้สามารถมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์อะไรกันได้มาเล่นได้นะคะ
มาเล่นได้เลยครับผม
น่ารักมากๆเลยนะคะ ให้พี่ตังฝากทิ้งท้ายไว้สักนิดนึงนะคะสำหรับแคมเปญพิเศษในปีนี้สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาที่บูธ Mitsubishi มอเตอร์ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ครับผมก็อย่างที่ผมเกริ่นไว้เมื่อสักครู่นะครับ Mega Deal นะครับจัดเต็มส่งท้ายปีนะครับก็ดอกเบี้ยต่ำสุด
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ว้าว
มูลค่าส่วนลดรวมเนี่ย หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างตรงไฮไลท์ของเราอย่างตัว
โอ้โห เยอะมาก
Xpander HEV นะครับอันนี้รับทันทีครับผมเป็นแพ็กเกจ
ค่ะ
Extra Care นะครับคืออะไรคือการรับประกันแบตเตอรี่ขับเคลื่อน
อืม
Full Hybrid เนี่ย
ค่ะ
สิบ ปีไม่จำกัดระยะทาง
สิบปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับผมแล้วก็ให้ลูกค้าเลือกรับนะครับระหว่างดอกเบี้ย
ว้าว
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หรือจะเลือกรับ ฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปีหรือ
อื
หนึ่งแสนกิโลเมตรนะครับเรียกว่า
มค่ะ
ขับอย่างเดียวเลยเติมน้ำมันอย่างเดียวเลยพอเข้าศูนย์นี่คือฟรีหมดเลยตลอดเลยว่าห้าปี
ใช่แล้วฟรีทุกอย่าง
หนึ่งแสน กิโลแล้วก็ยังมีฟรีประกันภัยค่าแรงเช็คระยะนะครับ
ว้าว ค่ะ อืม
roadside assistance ห้า ปีแสนโล อื่นๆมากมาย
ฟรีทุกอย่างเลยนะคะ โอ้โฮ
แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้า
ยังมีอีก
ลูกค้าเก่าของมิตซูนะครับ
ค่ะ
เรารักกันนะครับ ซื้อซ้ำกันไปนะครับก็ได้รับส่วนลด
ค่ะ
on top เพิ่มขึ้นอีกนะครับ สูงสุดถึง สามหมื่น บาท
ว้าว
นะครับซึ่งอันนี้ก็จะรายละเอียดจะอยู่ในแอปพลิเคชันของเรานะครับ ซึ่งลูกค้าของเราเนี่ยจะทราบอยู่แล้วนะครับสามารถรับส่วนลด
ค่ะ
on top เพิ่มตรงนี้ได้สำหรับลูกค้าเก่าของ Mitsubishi
นี่ใครเป็นครอบครัว
รุ่นอื่นๆก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Pajero Sport นะครับเอ่อ
มีรุ่นไหนบ้างคะ อา
Triton นะครับ
ค่ะ
Attrage Mirage นะครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยตรงนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้สำหรับทุกรุ่นเลย แล้วก็ให้ลูกค้าเลือกนะครับ ซึ่งตรงนี้เราคุยกันไปเนี่ยผมว่าแบบเป็นชั่วโมงก็ไม่หมดนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าแคมเปญดีมาก
มันจะแตกต่าง
ๆ แล้วโอ้โฮ แล้วของแถมอะไรอีก อื่น ๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใช่ ซึ่งเราเรียกว่าเราคัดสรรมาเพื่อให้ match กับลูกค้าแต่ละกลุ่มนะครับไม่ต้องไม่ต้องจำให้วุ่นวาย
ค่ะ
เรา
อา
มาคุยกับที่ปรึกษาการขาย แล้วก็มี test รถข้างหลังได้ด้วย
ใช่แล้วค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ
ครับ
ก็มาเจอกับเราได้เลยนะคะ ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ตังมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นอุโมงค์ก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
อุโมงค์เขาน่ารักมากจริง ๆ นะคะ เป็นไฮไลท์พิเศษเลย